ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ให้กับชาว 12 ราศีทุกๆท่านนะคะ โดยการอ่านมันเป็นการอ่านโดยรวม General Reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เนาะมันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยการอ่านของโอ๊ตมันจะเป็นการอ่านแบบตะวันตกนะคะ ก็คือเราจะยึดถือหลักตะวันตกก็คือโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะก็คือการแบ่งลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์จะเป็นแบบตะวันตกหมดเลย แต่ถ้าใครดูแบบไทยมาหรือว่าอินตามโหราศาสตร์ไทยมาก็สามารถดูควบคู่กันได้ถ้าพลังงานจากหน้าไพ่มันเหมือนกับของคุณ คุณก็สามารถรับชมกันต่อได้ เหตุการณ์หน้าไพ่อาจจะสลับคลาดเคลื่อนกันได้ทางเป็นคลาดเคลื่อนทุกๆอย่างคลาดเคลื่อนได้หมดเพราะมันเป็นดวงส่วนในดวงโดยรวมเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีมีนก่อนเลยนะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คนโสดของชาวราศีมีนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ ในอดีตที่ผ่านมามันเจอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ไพ่ Judgment มันมีการบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ ชาวราศีมีนบางท่านเป็นคนมีคนคุยนะ แต่ว่าคนคุยมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เลยรู้สึกว่าตอนนี้เป็นการปรับโฟกัสในการที่อยู่กับตัวเองมากขึ้นในเรื่องของความรู้สึก The Star มีการคาดหวัง มีการคิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ตัวเองเข้าไปอยู่ อาจจะรู้สึกว่ามีการรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคิดอย่างนั้นกับเราหรือเปล่าเขาคิดอย่างนี้กับเราหรือเปล่า มันเป็นการกระวนกระวายใจในเรื่องของความสัมพันธ์ เหตุการณ์ความรักเป็นไพ่เก้าถ้วยที่คุณพยายามแต่งเติมสิ่งต่างๆ ความรู้สึกต่างๆเข้าถ้วยให้หมด แต่เหตุการณ์ความรักอ่ะในอดีตคุณรู้สึกมันเจ็บอ่ะ มันรู้สึกเหนื่อยอ่ะทรมานถึงขนาดว่าพนมมือไหว้มือเลย พนมมือไหว้กับไม้เท้าเลย แล้วก็เพื่อนของความรักมันดูรู้สึกอืดๆเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาดูเงียบๆไป คุณไม่ใช่ว่าเป็นคนโสดสนิทอ่ะจากหน้าไพ่อ่ะ มันเป็นคนโสดที่มีคนคุย แล้วก็รู้สึกว่าแอบชอบใครแล้วอยาก take action คนคนนี้ แต่ว่าไม่รู้จะเข้าหาเขายังไง มันเลยเป็นความรู้สึกที่บล็อกความรู้สึกในใจคุณว่า ฉันไม่รู้เขาจะต้องเข้าหาคนคนนี้ยังไง เพราะว่าฉันเข้าไปแล้วแล้วรู้สึกว่าฉันไม่สามารถทลายกำแพงของเขาได้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะปกปิดตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูรู้สึกว่ามีโน่นมีนี่ทำเยอะแยะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีแนวโน้มหรอที่จะเข้าหาคนคนนี้แล้วมันจะพัฒนาต่อได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณมีความคิดอะไรแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง บางท่านที่เป็นคนโสดมานานก็เริ่มรู้สึกว่าเจอคนที่รู้สึกว่าอยากจะ take action แต่มันก็ดูรู้สึกว่าไม่ได้จีบใครมานาน มันก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือเริ่มของการที่การงานของคุณหรือว่าอะไรบางอย่างของคุณเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้มีเวลาที่จะแบบว่าเข้าไปจีบเขามากเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงเวลานี้จะเป็นการเคลียร์ปัญหาของตัวคุณมากขึ้น แต่ว่าในที่ทำงานโอ๊ตมองดูแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ ผู้ใหญ่ค่อนข้างจะอุปถัมภ์ค้ำชูค่อนข้างจะช่วยเหลือเราพอสมควรเลย แต่สิ่งที่เราต้องมองคือเรื่องของอารมณ์ ชาวราศี มีนเนี่ยอารมณ์มันค่อนข้างจะแปรปรวนได้ง่ายเพราะฉะนั้นอยู่ต้องใจเย็นๆนิดนึงในเรื่องของการทำอะไรอย่างมีสติแล้วก็ใจเย็นๆในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอารมณ์นะคะ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ขอดูไพ่พลังงานของตัว เดือนพฤศจิกายนหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักของชาวราศีมีนที่เป็นคนโสดเหตุการณ์ความรักเขาเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงานของ อัศวินถือถ้วย ไพ่ของ10เหรียญเรามองว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมี9ดาบที่ค่อนข้างจะเครียดแล้วรู้สึกว่าเหตุการณ์มันไม่ค่อยยืดหยุ่นในความสัมพันธ์เท่าไหร่ เหตุการณ์ความรักนี้มันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะพบเจอคนคนนี้อาจจะได้มีการเจอกันหรือแบบมีการแบบว่าไปนัดเดทอะไรบางอย่างก็ได้แต่ว่าคุณรู้สึกยังกล้าก็กลัวที่จะชวนเขาอยู่แต่เหตุการณ์จากหน้าไพ่มองดูแล้วว่าคุณพยายามที่จะเข้าหาเขาแล้วนะไพ่ของ The Lover หรือใครบางคนที่เป็นคนโสดมานานในเดือนนี้อาจจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นก็ได้หรือแบบว่าเจอคนที่รู้สึกว่าถูกอกถูกใจมากกว่าคนคนนี้แบบคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาเข้าใจในจุดนี้ของคุณเขาเข้าใจตัวคุณว่าตัวคุณเป็นแบบนี้เขาก็เลยเลือกยืดหยุ่นให้คุณเป็นแบบนี้ก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์มันดูมองว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันมีการเริ่มไฟเกิดขึ้นว่าคุณต้องเอาเขามาเป็นแฟนให้ได้หรือว่าคุณจะต้องพัฒนาหรือว่าพิชิตใจเขาให้ได้ค่ะมันเป็นเรื่องของการที่พยายามคิดทบทวนหลายๆอย่างที่จะแบบพยายามแบบดึงความกล้าของตัวคุณออกมาถึงบางทีมันเหนื่อยที่จะแบบเข้าหาแต่คุณก็ยังไม่ท้อคุณบางทีคุณก็แค่หลบไปพักผ่อนก่อนแล้วกลับมาสู้ใหม่ชาวราศีมีนช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นสาย M ค่ะค่อนข้างจะเป็นสาย M มากแล้วก็ไปเจอคนสาย S เขารู้สึกแบบชอบจริงๆเลยการกระทำแบบว่าทำร้ายจิตใจฉันฉันรู้สึกชอบฉันรู้สึกแบบโหยหาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะชาวราศีมีนบางทีอะไรที่มันไม่ไหวก็กลับมาพักผ่อนกันก็ได้ไม่ต้องแบบว่าบุกมันไปมากขนาดนั้นหรอกจากหน้าไพ่ก็ดูรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะแบบบุกพอสมควรแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังคุณก็เลยเฟลก็ได้ในช่วงเดือนนี้แต่เหตุการณ์ก็มีการได้นัดเดทมีการพบเจอกันเกิดขึ้นแหละสำหรับความรักที่เข้ามาก็จะมีรักใหม่ๆเข้ามาด้วยนะเป็นไพ่ The Lover เนี่ย The Lover มาในตำแหน่งที่ดีรอบนี้ไม่ค่อยมีตำแหน่งที่น่ากลัวเท่าไหร่ The Lover อยู่ข้างๆกับ8เหรียญแล้วก็ไพ่ของ9เหรียญเรามองว่าเราจะได้พบเจอใครบางคนที่เขามีความเป็นตัวเองสูงเป็นโลกส่วนตัวสูงอายุค่อนข้างจะไล่เลี่ยกับคุณพบเจอจากการเดินทางหรือว่าจากสื่อโซเชียลมีเดียหรือคนที่คุณเคยรู้จักค่าหน้าค่าตากันแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันปรับความเข้าใจแบบมาปรับความเข้าใจกับเขาหรือแบบว่ามาขอคำแนะนำจากเขาอะไรเงี้ยแล้วคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ mindset ดีเหมาะจะเข้ากับคุณได้คุณก็รู้สึกตกเสน่ห์เขาไปแบบงงๆกับอีกคนนึงที่แบบมีสาย M เข้ามาเป็นสาย M แล้วอยากไปเจอสาย S ก็เป็นช่วงการที่เหน็ดเหนื่อยก็อาจจะต้องอดทนหน่อยนึงเนาะถ้าอยากจะไปต่อก็ต้องมีการยืดหยุ่นหน่อยถ้าสมมติว่าตอนนี้จีบไม่ไหวมันไปไม่ได้ ทำไงดีออกมาพักผ่อนก่อนก็ได้อยู่กับตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองเยอะๆแล้วก็ค่อยกลับไปสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางทีแล้วเราต้องมองดูว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนค่อนข้างจะไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่ด้วยแหละเพราะว่างานน่าจะเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหตุการณ์ต่างๆในรอบเดือนที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะหมุนพอสมควรในเรื่องของงานแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนด้วยก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองดีๆนะชาวราศีมีน ขอดูจากหน้าไพ่หน่อยสิว่าเอาคำบทสรุปมันจะเป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงานของ Knave of Swords ไพ่ของพลังงาน4ไม้เท้า6ไม้เท้า Judgment ค่ะ เห็นไหม ทุกอย่างมันจบไปหมดแล้ว อะไรที่มันไม่ดีมันได้สิ้นสุดลง ความรักความสัมพันธ์ ถ้ามันจะเป็นคนที่ใช่ ก็คือคนที่ใช่ ไพ่ The Emperor มีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ มันมีอะไรที่หลาย ๆ อย่างเข้ามา ไพ่ของพลังงานของ6เหรียญ ไพ่ของตัว7ไม้เท้า และไพ่ของพลังงาน9ไม้เท้าไอ้9เหรียญ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์น่ะ มันจะเริ่มมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณเตือนว่ามีแนวโน้มว่าสำหรับคนใหม่ ๆ ที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกถูกอกถูกใจ แล้วรู้สึกว่าจะพัฒนากันต่อได้ ก็มีเข้ามา เป็นคนที่อายุค่อนข้างจะไล่เลี่ยกัน แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแบบว่าพื้นฐานในเรื่องของการเงินและสังคมเขาเป็นคนที่โอเคมั่นคงนะ แต่บางทีเขาอาจจะขัดใจเราในบางอย่างด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีมุมมองที่โตกว่าเรา แล้วเขารู้สึกว่าเขาจะมองความเป็นไปได้ว่า สมมติว่าคุณปรึกษาเขาเรื่องนี้เฮ้ยอยากทำแบบนี้แบบนี้เขาก็จะบอกว่าลองดูดีๆนะ ลองดูจุดนี้ไหมเขาจะมีการแบบว่าคอยเตือนสติคุณว่าอย่าเพิ่งทำอะไรที่แบบว่ามันหมุนหลังฟันนั้นทำให้คุณรู้สึกขัดใจอยู่บ่อยครั้ง แต่คนก็รู้สึกว่ามันเป็นเขาอยู่ในใจมันมีเวลาได้พูดคุยกับคนคนนี้แล้วรู้สึกสบายใจก็ได้ เราเลยมองว่าเหตุการณ์ความรักนี้อาจจะเกิดขึ้นจากการที่คุณได้ไปปรึกษาใครบางคน แล้วรู้สึกมีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนั้น แล้วคุณก็กล้าที่จะรู้สึกว่า เขาเรียกไงอยากจะแบบพูดคุยกับคนนี้มากกว่านี้ แต่ว่าไม่รู้จะเข้าหายังไง หรือสถานการณ์ที่มันเป็นสายเอ็มที่แบบว่าไปเจอคนที่ถูกใจพยายามเข้าหาเขาแล้วรู้สึกเหนื่อยก็จะมีการได้พูดคุยกันเกิดขึ้นก็ได้ แต่แบบอาจจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องยืดหยุ่นกับตัวเองหน่อยถ้าเป็นสำหรับของ period นี้ของคนกองนี้เนาะ ขอดูหน้าไพ่ของตัว Romance หน่อย ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา ไพ่พลังงานของ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเราจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เจอกันเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเป็นเรื่องของการที่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ๆบังเอิญมาเจอกัน มันมีบางอย่างลิขิตให้คนสองคนมาเจอกัน Pay attention to respect มันเป็นการที่ให้คุณปล่อยวาง แล้วก็สิ่งที่มันไม่ดีออกไป ความรักคนโสดที่อะไรที่มันเป็นไม่ได้ อะไรที่มันไม่ใช่ของของเรา มันก็ไม่ใช่ของของเรา รู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่แล้วก็ดึงดูดของที่ใช่เข้ามาหาเราดีกว่า ให้มันได้ทำให้ความรักให้เวลาเป็นตัวกำหนดในการทำงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีกว่า เหตุการณ์ที่เรามองว่าเหตุการณ์ความรักที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่แนวโน้มความสัมพันธ์ที่ มันจะไปต่อไม่ได้ มันไปต่อได้แหละ แต่ว่ามันเหนื่อยถ้าคุณไหวคุณก็ไป แต่ถ้าคุณไม่ไหวคุณก็พอก่อน บางทีเขาอาจจะเป็นคู่ของคุณ แต่ว่าไม่ใช่ในเวลานี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาอยากไพ่เราอยากบอกว่าให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็หันมาดูแลตัวเองก่อนในช่วงนี้ แล้วค่อยกลับไปสู้ใหม่ดีกว่า เพราะว่าดูแล้วรู้สึกคุณต้องการความรู้สึกแบบพลังงานบวก หรือแบบสิ่งที่มันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นกำลังใจให้กับคุณที่จะเข้าไปสู้กับคนคนนี้ หรือสถานการณ์ความรักถ้าแบบว่ามีการปรึกษาใครบางคนอยู่แล้วรู้สึกชอบคนคนที่ปรึกษาก็เข้าหาเขาโดยรูปแบบของการที่เป็นตัวเองให้มากๆ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเปิดใจคุยกับคุณเองนะคะ ขอดูหน้าไพ่ของพลังงานของตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ไพ่ของพลังงานวอโก้ค่ะ คนราศีกัน ไพ่ของพลังงานแคปิตอลราศีมังกร เลโอ คนราศีสิงห์ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะ ราศีกัน ราศีมังกร และราศีสิงห์ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างมีเว็บสำหรับการเช็คลัคนาอยู่นะ ไปกันต่อสำหรับไพ่พลังงานของ คนมีคู่ คนมีประเด็น สถานการณ์คนมีคนคุย ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่พลังงานของใบแรกขึ้น Magician ไพ่ของสามเหรียญ ไพ่ของพลังงาน King of Swords สี่เหรียญ ไพ่ของพลังงาน Knave of Cups Hierophant ไพ่ของสี่เหรียญ ไอ้สี่ดาบ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีต เป็นเรื่องของการที่คนสองคน ดูนิ่งหาย ดูนิ่งเงียบ หรือแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้าอกเข้าใจกัน ขาดการติดต่อกันเป็นพลังงานดาวพุธ และพลังงาน Hierophant ที่เป็นการนิ่งเงียบ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ๆก็เงียบหายกันไป ทำให้อีกคนนึงหรือตัวเรารู้สึกว่าหายไปไหน เป็นอะไรหรือเปล่า สถานการณ์ความรักที่เคยวาดฝันหรือว่าเคยพูดคุยกันด้วยการที่แบบอาจจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันในช่วงเวลานี้ มันดูรู้สึกว่ามันมีการขัดแย้งตรงนี้เกิดขึ้นได้ง่าย เพราะพลังงานของความสัมพันธ์มันมีไพ่ของ King ถือดาบ มาในตำแหน่งของสี่เหรียญ คุณพยายามพูดคุยกับคนคนนี้ หรือแบบว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีคู่นะ มีการพูดคุย มีการที่แบบว่าเริ่มวางแผนชีวิตด้วยกัน แต่ว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่มันดูไม่ค่อยเป็นแนวโน้มที่จะไปทางเดียวกัน มีการวางแผนเกิดขึ้น แต่ดูรู้สึกว่ามันยังขัดใจกันอยู่ในช่วงนี้ มันดูรู้สึกว่าเขาก็ยังแบบว่าไม่ค่อยคลิกกับเรื่องของแผนนี้เท่าไหร่ คุณหยิบยื่นโอกาสมาเขาก็ยังยืนอยู่เฉยๆอะค่ะ ยังไม่ทำอะไร เราเลยมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์อาจจะมีการผิดใจหรือว่ามีปัญหากันได้ง่ายเลยเป็นไพ่ของสี่ดาบที่ความสัมพันธ์หรือว่ามุมมองคนสองคนในช่วงนี้มันค่อนข้างจะขัดกัน มันเลยทำให้คนสองคนดู ไม่ค่อยอยากจะเข้าหากันช่วงนี้ มันเลยเป็นไพ่พลังงาน Hierophant แล้วก็เป็นไพ่พลังงานของถ้วยอัศวินถือถ้วยที่ดูยังรู้สึกแบบกล้าๆกลัวๆที่จะยอมรับอะว่าจะรับดีไหมจะอันนี้ดีไหม Magician มันเป็นการขาดหายกันไป รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ มันมีเรื่องของอีเวนต์หลายๆอย่างเกิดขึ้นของดาวทำให้คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันดูตึงๆ ความสัมพันธ์มันดูเครียดๆหรือความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะไปในทางที่แบบว่าขาดการติดต่อกันไป แล้วทำให้คุณเครียดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของสถานการณ์ความรักที่เป็นอยู่เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน อีเวนต์เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ย เหตุการณ์มันจะมีอะไรเกิดขึ้นจ้า เขาบอกว่าให้ระวังในเรื่องของ การปรับมุมมองของคนสองคนหน่อย แล้วโอ๊ตมองดูแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นไพ่ The Star มันมีการอะไรบางอย่างที่ดูรู้สึกมี The Fool ขึ้นมาเหมือนว่าคนสองคนไม่ค่อยได้เข้าหา หรือไม่ค่อยได้แบบว่าพูดคุยกันถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นต่างฝ่ายต่างที่แบบว่านิ่งเฉยเงียบไปหรือเปล่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้นะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่อ่ะ การที่รอคอยอะไรบางอย่างมันก็มีเข้ามา แต่แล้วว่าการรอคอยในครั้งนี้ มันดูรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างไม่กล้าเข้าหากันหรือความรู้สึกอ่ะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่คุยกันทุกๆวันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อ่ะมันเหมือนว่ารู้นะว่าคนคนนี้กับเรากำลังศึกษาดูใจกันแต่ว่าเหตุการณ์มันเป็นรูทีนก็ได้เลยมันทำให้รู้สึกว่ามีการเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์แล้วมันดูนิ่งเงียบกันไป มันไม่มีการแสดงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งออกมาหรือแสดงความรู้สึกของเราเท่าไหร่มันเลยรู้สึกว่าเหตุการณ์ความรักในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการอารมณ์ในเรื่องของคำพูดแล้วก็ในเรื่องของการที่ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่ได้สนอกสนใจความรู้สึกของอีกฝ่ายมากเท่าไหร่มากเกินพออาจจะต้องใจเย็นๆแล้วก็พูดคุยกับเขาหน่อยหรือแบบว่ามีการพากันไปเที่ยวมากขึ้นกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเรามองอีกมุมนึงสำหรับคนที่มีคู่คนที่เป็นคนมีแฟนแล้วเนี่ยเรามองว่าเหตุการณ์ที่ช่วงนี้คนสองคนอาจจะมีเรื่องของการที่มุมมองที่ไม่ค่อยเหมือนกันแล้วค่อนข้างจะแบบตีกันบ่อยหรือว่าทะเลาะกันบ่อยอาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนในเรื่องของชีวิตในปีหน้าก็ได้หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้คุณสองคนดูรู้สึกว่ามองกันเป็นคนละด้านนะคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องปรับโฟกัสแล้วก็มองทัศนคติของอีกฝ่ายหนึ่งให้มากขึ้น มีการปรับมุมมองของตัวเราให้กว้างขึ้นเพื่อคุณจะได้เห็นว่าเอ้ยปัญหามันเกิดแบบนี้นะแล้วเรามองมุมของเขาแล้วมานั่งทบทวนว่ามุมของเราตรงไหนที่มันสามารถ adapt กันแล้วมันสามารถไปต่อได้ในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นของคนกองนี้อีเวนต์ของคนที่มีคู่ก็คงจะต้องเตือนเรื่องของการที่ฟังเปิดใจรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งบ้างส่วนคนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คงจะเป็นเรื่องของการที่แคร์ความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งหน่อยแล้วก็เข้าหาเขาพากันไปเที่ยวบ้างเพื่อจะได้ให้ความสัมพันธ์มันกระชับกันมากขึ้นก็ได้นะคะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว บทสรุปหน่อย บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อ ไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยค่ะโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์จะกลับมา success แล้วเป็นในทางที่ดีแต่พันพลังงานที่เป็นหนึ่งถ้วยเนี่ยเรายังไม่ค่อยมั่นใจเพราะมันมีไพ่ Tower ขึ้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะว่ามีความรักที่พัฒนาต่อเป็นแฟนแล้วก็สิ้นสุดจากสิ่งที่มีอยู่ก็ได้จาก The Tower ต้องดูไพ่ขยายออกเหตุการณ์ความสัมพันธ์ดูรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงของการที่ ถ้ามันไม่เข้าใจกันถ้าทะเลาะกันหรือมีเหตุการณ์ที่คนสองคนไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นเนี่ยสถานการณ์ความรักเราก็ยังมองว่าน่ากลัวอยู่แต่ว่าถ้าคนสองคนปรับความเข้าใจกันได้นะมันก็จะพัฒนาไปอีกทางหนึ่งที่ดีขึ้นแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการที่ต้องอดทนแล้วก็ให้คนสองคนเข้าใจกันมากขึ้นกว่านี้ก่อนเหตุการณ์ครั้งนี้มันมีทั้งได้ทั้งดีแล้วไม่ดีมันมีทั้งแบบไปในทางที่แย่และดีก็มีเหมือนกันเพราะไพ่ The Fool มันเหมือนเป็นการตกเหวว่ะเธอ เพราะฉะนั้น ชาวราศีมีนอารมณ์เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังด้วยในช่วงนี้เพราะว่า The Tower ก็คือไพ่ดาวอังคาร อังคารเข้าสู่ราศีตุล อ่อนกำลังลงของชาวละของพลังงานในเรื่องของ ดาวอารมณ์แล้วก็เป็นอริกับดวงเมืองเขาเป็นดาวที่อยู่ในดวงเมืองอยู่แล้วแล้วตอนนี้ได้พบไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นอารมณ์ก็ต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะ ต้องใจเย็นๆให้มากๆนะเข้าใจไหม แต่มองดูแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จากหน้าไพ่ที่เป็นเอาคำบทสรุปเรามองว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่แย่ๆกันจะได้มีการเคลียร์กันแต่ว่าต้องระงับอารมณ์ดีๆ keyword ของไพ่ของอีเวนต์ในรอบนี้ก็คืออารมณ์และมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งต้องหัดเรียนรู้ต้องมีการมองให้มากๆอะไรที่เย็นได้ก็เย็นอะไรที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องไปแบบ ไปพูดไปบะไปอะไรกับเขาหรือแบบไปที่จะต้องการเอาชนะก็ปล่อยมันไปเราทำหูไว้หูบ้างก็ได้ถ้ามันรู้สึกว่าเรื่องราวเรื่องนั้นมันเป็นไม่ได้เรื่องที่ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นถ้ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตอาจจะต้อง control อารมณ์พูดกับเขาด้วยเหตุด้วยผล ระงับอารมณ์ตัวเองดีๆเพราะรู้ว่าชาวราศีมีนเป็นคนที่ sensitive ได้ง่ายและดาวอังคารเข้ามาแบบนี้บวกกับพลังงานที่ไม่ค่อยโอเค คนรักเก่าๆที่ทะเลาะกันหรือว่ามีการที่แบบว่ารอคอยอะไรที่จะได้สื่อสารหรือว่าเคลียร์กันก็จะมีการเกิดขึ้นได้ช่วงกลางเดือนก็ต้องระงับสติอารมณ์ตัวเองดีๆนะชาวราศีมีน
ขอดูไพ่พลังงานของตัว
เอาคำบทสรุปไปแล้วก็ขอดู romance หน่อยไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเรา เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่ มันค่อนข้างที่จะ มีอะไรบางอย่างที่เจ็บปวด หรือมีอะไรบางอย่างที่ดูรู้สึกช่วงนี้คนสองคนต้องเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ต้องมีการแบบมองความรู้สึกของอีกฝ่ายมาก สัญญาการมั่นหมายการพูดคุยกันหรืออะไรต่างๆที่มุมมองที่คนสองคนเคยคิดกัน จะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง หรือว่าเคลียร์ปัญหากันก็ได้ ความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการ engagement จะมีการเข้ามาพูดคุยกันถึงปัญหา เรามองว่าตั้งรับในเรื่องของอารมณ์ตัวเองให้ดีๆ แล้วคนสองคนจะได้มีการเคลียร์กันอยู่แล้วแหละ แค่ในตอนนี้คุณจะต้องรู้จักในการที่อะไรที่ปล่อยวางได้เป็นเรื่องเล็กๆก็ปล่อยวาง แล้วก็มองเขาด้วยเหตุด้วยผล ถ้าเขาดูรู้สึกร้อนมาเราก็ต้องเย็นใส่เขาเพื่อให้เขาจะได้รู้ว่า เป็นคนที่จะต้องเบาในเรื่องของอารมณ์ลง จะได้มีการนั่งปรับเข่าคุยกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มัน toxic กันอยู่ในช่วงนี้ ขอดูไพ่พลังงานของตัว ลัคนาหน่อย <coughs> ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรเอ่ยอควาเรียสราศีกุม เจมินีมิถุน ราศีสจิตทรัสราศีธนูค่ะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีดังต่อไปนี้ ราศีธนู ราศีมิถุน ราศีกุม สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description นะ จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการพยากรณ์ในวันนี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะ บางทีมันอาจจะไม่ตรงของคุณเลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมโอนไม่ได้รับรู้ปัญหาของคุณว่าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่ แต่ถ้าสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ได้ลิงก์ www อยู่ข้างล่างหมดแล้วหรือมองที่มุมด้านขวามือข้างบนค่ะจะมีตัวของ ID สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า